สวัสดีครับทุกคน สวัสดี อุ้ยไม่มีคนเข้ามาเลยวันนี้ <laughs> สวัสดีครับ วันนี้นะครับ จะมาโชว์ปากรีวิวปากนะครับ หลังฉีดฟิลเลอร์สดๆร้อนๆเลยนะครับ อ่ะอ่ะอ่ะไหนโชว์หน่อยสิปากเป็นสิวไหมอ่ะไหนขอดูสิวหน่อยค่ะ ไหนสิวที่ปากนะ มาเร็วๆ เปิด ไหน
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ช่วยด้วยอะไร
อย่าแกล้ง
ไปทำอะไรมา สารภาพความผิดเดี๋ยวนี้
เธออย่าแกล้งเขาหัวเราะไม่ได้
บอกว่าบอกว่าไม่ให้ทำไม่ให้ทำไปทำมาทำไม กล้ามาก
ทุกคนหนีไป
<laughs> พี่จักรมาคอมเมนต์ว่ากล้ามาก
อ๋อเร็วๆ
ความรักอบอวลมากเลยค่ะ บอกอะไรดื้อไง เราอ่ะ เนี่ยออกสื่อ จะเข้าที่เข้าทางนะ เอามาให้เห็นดูว่าเข้าที่มันวันไหนกันแน่ เอางี้ดีกว่า แต่ตอนเนี้ย ไม่เข้าที่ไม่เข้ารูปไม่เข้ารอยอะไรสักอย่าง ขอดูหน่อย
โอ้โห
งงมากเลยครับ
ไปเร็วๆ
อยากเห็นเลย แม่เปิดไหน ดูหน่อย
ไปตามดูใน LiVE ของหยาดได้นะคะ ทางแฟนเพจนะคะ วันนี้ไปฉีดปากมาจากมาที่คลินิกนะคะ ดรเกรซนะคะ เป็นโอ้โหแบบเป็นที่ฉีดฟิลเลอร์เรียกได้ว่าอันดับต้นๆอันดับหนึ่งของกรุงเทพเลย
ขอยังเนี่ยไปฉีดอะ
อะไรนะคะ
ขอยัง
นี่ไม่เห็นนิดนึงเออเห็นไหมคะ อ่า
<laughs>
งามมาสั่น ก็อย่าแกล้งเขา
ปากเบิ่มเบิ่มปากโพงวะสันปากโพงคืออะไรอ่ะ
เห็นไหมสวยจะตายให้เขาก็ฉีดกัน
แม่ต้องไปออกงานไหนเนี่ย วันที่สี่ครับ มีคอนเสิร์ตนะครับ ที่เฟคคลับ
ไม่ออกทุกวัน
ออกทุกวันนะงานอ่ะพรุ่งนี้ก็ออก ซึ่งปากก็คือ ไม่รู้จะเข้าที่บอก
ตัวดุเขาทำไมอ่ะ
มันสมควรไหม บอกไหมอ่ะ บอกก่อนไหมอ่ะฉีดอ่ะ แล้วฉีดอ่ะบอกก่อนยัง
มันบวมอยู่พรุ่งนี้มันก็หายแล้ว
ต้องเลิศแน่ๆ แต่วันนี้ไม่เลิศนะคะ โกรธ หายหายไวๆ ให้ไวเลยแม่ขอดูหน่อยจี
ไม่ออกช่องนี้ค่ะเจ้าของช่องน่ากลัวเกิน
ไม่ต้องไปออกงานไหมคะเนี่ย เออแม่ต้องไปออกงานไหมครับ ต้องออกครับ แล้วก็เป็นอย่างเงี้ย ดูดู
อืม
สวัสดีครับ ตุยตุยน่ารัก
เออ
เช็คหน้าสมีสิ
<laughs> ไปแล้ว
แล้วไม่บอกนะ บอกตอนที่เห็นแล้วอะ คือถ้าไม่เห็นก็คงไม่บอกเอาจริงๆ
ก็ไม่ใช่รู้
ไม่ใช่รู้อะไรบวมขนาดนั้น ไม่รู้เนี่ยแปลก เนี่ย
หนูเป็นบ้าเหรอ ฮะ หนูเป็นบ้าเหรอ ช่วยด้วยขอบคุณด้วย
ไหนบอกจะไม่ทำอะไรแล้วไง
เห็นไหมเขาบอกตัวดุ โอ๊ยขนตาติด
เนี่ยดูหน่อยดูหน่อยอันนี้ไม่ออกกล้องขอดูหน่อยหันมาหันมาโนอันนี้ไม่ได้ออกกล้องไหนดูนี้
ไม่
โอ้ยเจ็บหัว โอ้ยใครให้นะกะ โอ้ย เดี๋ยวก็งามนะพ่อดูทำตาขอร้องมาด้วย
ไปเร็วๆจริง
อยากเป็นสิวบนหน้าพ่อโอ้ยอยากเป็นเม็ดไหนลูกมีหน้าผากกับข้างแก้ม
ใครๆเขาก็อยากเขาก็ฉีดกันฟิลเลอร์
เลือกมา ดื้อแบบนี้ต้องโดนอะไร
ฮะ มันสวยนี่มันแค่มันเพิ่งฉีดเมื่อกี้มันก็บวมนิดนึงจริงมันสวยไหม
เขา คือเขา อ่ะโอเค
ไง กิ๊บเก๋ยูเรกาสไตล์
หอมเลย หอมไม่ได้นะคะที่ฉีดมันจะแบบเข้าแล้วตรงนี้มันจะเอ่อขึ้นมาแทน
อันนี้ก็คือเป็นที่ ปิดเข็มรอยเข็มนะคะเพิ่งฉีดมาเมื่อกี้นี่เองค่ะ เห็นไหมเนี่ยพ่ออย่าโกรธแม่เลย สงสารแม่เธอเนี่ยเห็นไหมคอมเมนต์ เออเห็นไหมเนี่ย
เมื่อคืนพลิ้วมากเลยนะ
ที่ไหนอ๋อจันช็อกโลกเหรอคะ
น่ารักโอ้ย
ขอบคุณนะคะ
นี่
ไม่ทำงานแล้ว ทำซะหน่อยค่ะอืม
ยั่วหลาย
อืม
ตาใจแม่วันนี้
เจ็บไหมคะไม่เจ็บเลยคุณหมอที่ด็อกเอ่อดรเกรซคลินิกนะคะมือเบามากแล้วก็ดาราศิลปินไปฉีดเยอะมากนะคะ อยู่ที่อ่ารามคำแหงซอยหกสิบห้านะคะไปตามฉีดกันได้นะคะ
ตีแน่นอนครับตีแน่นอน
พี่อยากสวยขึ้นมากๆเลย <laughs> ว่าไปอ่ะ
<laughs> โอ
เร็วๆเดี๋ยว้มันจะดึกก่อน
ย จังความกล้าเนาะ
เร็ว
อ่ะไปไปไปถ่ายรูปล่าสุดที่พี่ถ่ายคู่กันคือหนูลองกรีดเลย
ๆเออยังไม่เห็นเลย
เนี่ยเขาดูกันหมดแล้วยกเว้นคนที่แท็กไปนะครับยังไม่ได้ดูเลย
อยู่อยู่ในไหน อยู่ไหนคะ ยังอยู่ในไหนไอจีเหรอในไหน
Instagram Instagram
โอ้น่ารักจัง
นี่
โอ้โหคนคนติดตาม
มีนี่ด้วยนะครับ มีอย่าเพิ่งให้ดู
คนอะไรนะ
เอ้ยเอาทำไม
นี่นี่เห็นไหมอ่ะนี่ดูหน้าคุณหมอนะคะหน้าคุณหมอที่ฉีดปากให้วันนี้นะคะดรเกรซคลินิกนะคะก็คือชามมาก
ดูนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวดูหน้าเดี๋ยวไม่ไม่เดี๋ยวดูหน้าคุณหมอ
แป๊บนึง
ดูนะคะดูหน้านะดูหน้าดูหน้านะ
อันนี้คือดุคุณหมอเหรอที่ฉีดเหรอ อุ๊ยอันนี้อะไรอ่ะ
ถูกหวยไหมคะวันนี้ไม่ไม่ได้ซื้อค่ะ
อ๋อเฟิร์นสตาแกรมนะคะอีกหนึ่งรายการฝากติดตามด้วยอันนี้เพิ่งเปิดมาเจอ
คิดถึงทั้งคู่เลยรูปคู่คือดีมากค่ะรูปล่าสุดชนะเลิศครับ หายบวมก็สวยคิดยังไงคะ คิดยังไงคะเลขแบบนี้อ่า อ่าลองข้ามเรื่องนี้ไปดีกว่านะครับเดี๋ยวไลฟ์จะปิวนะครับสองร้อยกว่าคนก็จะไม่ได้อยู่กันอีกแล้วนะครับไลฟ์
โอ้ย
ไอ จี อาจจะพุ่งไปที่อื่น
โอ้ยไม่เคยเข้ามาดูในตรงนี้เลยว่ามันมีคนแท็กมาเยอะเลย
ใช่อ่ะ
อย่างนี้คือคนแท็กมาใช่ไหม
นี่นี่ให้ดู มีซาวด์ด้วยนะ
อ๋อ
มีสองรูป
so cute ซาวนี่มีแค่นี้เหรอ
อืม ก็เป็นเสียงทะเลไง เราไปทะเลนะคะ
อ๋อ
ดูคอมเมนต์ไป
น่ารัก
เดี๋ยวไล่ไหนไล่อ่านคอมเมนต์สิ
ไปนู่นก่อนเร็วๆมันจะดึกแล้ว
โอเคโอเค อ่ะ เดี๋ยวจะไปแล้วนะครับ เหมือนแตน เหมือนแตนตอดเลย น่ารักมากค่ะพี่
ใช่มันจะบวมนิดนึงค่ะแต่เดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็จะยุบแล้วค่ะทุกคน
ดูรูปโปรหนูสิ <laughs> น่ารักทั้งคู่เลยค่ะ น่ารัก อ่ะไปแล้วนะครับทุกคน มาอัปเดตนะครับ มี มี วันนี้มีเด็กดื้อวันหนึ่งนะ คนหนึ่งนะ โกรธมากนะครับ บอกเลย ทำอะไรไม่เคยจะบอกอะค่ะ อืม
นิดเดียวเป็นการแบบว่าเติมความสวย
เดี๋ยวพี่จะไปทำบ้างนะครับ ทุกคนรอติดตามอัปเดตนะฮะ
นั่นก็คือเติมฟิลเลอร์ตรงตรงไหนคะ
ตรง
ตรงไหนคะ
ตรงที่เส้นเลือดขึ้นเยอะๆค่ะ
อืม
อืม บายค่ะ Everyday Life เริบๆนะพ่อกับแม่ครับ Everyday Life ครับ ปิดรายการนะครับ รายการ Everyday Life ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ
ช่องนี้เจ้าของช่องน่ากลัวนะคะ
สวัสดีครับ กล้าเนาะ กล้าเนาะ ยังความผิดที่ทำมายังไม่ได้
เห็นไหมผู้หญิงอย่าหยุดสวยค่ะพี่โบบอกไหมเออนะคะทุกคน
ดื้อ ไม่ไหว ไป ไป
ไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ
ไปไปแล้ว